นี่ก็โยมก็
โยมไม่ต้องมอง
มาจากกทมมาหาเจ้าจ๋อเจอจนได้ อ๋ออยู่จนเจอเนาะ <laughs> เดินหาตั้งนานใช่ไหม
เดินหาใช่เพิ่งเจอเนี่ยวันนี้ขนมเพียบเลยอ่ะ
เออโอ้โห
อ๋อ
บายเลยเว้ย
โยม
ไปละ
โยมจ๋อ
ได้ป่ะ
คือจ๋อ
ต่อยไหม
มี ของให้ตา
นะ ไอโยมมาโอ้
แล้วก็มี
มันกล้วยอะไรโยมมันสีนี้กล้วย
ลา
แต่มันสุกใช่ไหม อ๋อ แสบเลย
แซ่บเลย
<laughs>
ท่านนัดไป ท่านอะขนมพอดีฉีกไปให้แล้วเขาไม่หยิบกินเลยแต่ขยับได้ไหม
ไม่ได้จับอะไรไม่ได้
อ๋อขอบคุณค่ะ
ถ้าอยู่ตรงนั้นแล้วไปจับเขาจะไล่กัดเรา <laughs> เขาถือเป็นของเขาแล้ว
อ๋อ
จ้ะ
เป็นของเขาแล้ว นะ
เขาจะเห็นเณรไม่ค่อยได้เขาจะไม่ค่อยชอบเณรหรือว่าเด็กๆเขาจะไม่ค่อยชอบ
อ๋อไม่ชอบ
เพราะว่าเด็กเคยมารังแกเขาบ่อยเด็กรอบๆวัดน่ะดื้อชอบเอาอะไรมาปามาขว้างมาแกล้งเขาเขาก็เลยไม่ค่อยชอบเด็กจ้ะ
พระอาจารย์หนูอยากจับได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้
พระยังจับไม่ได้เลย
หนูเห็นในคลิปว่ากินจับมือพระอาจารย์
อ๋อถ้าเรามีอาหารอยู่แล้วเขามาจับเราอย่างนี้ได้
อ๋อ
แต่ถ้าอย่างนี้อยู่ไปจับเขาจะกัด
เมื่อกี้เขาแยกเขี้ยวใส่หนูด้วย
ใช่ เขายิ้มให้เฉยๆ
ไปยิ้มให้
ยิ้มขอบคุณนะ
อ้วนนะอ้วนอ้วนมากๆเลย โอ้ยฉีดยายังคะเนี่ย
ยังแต่ตั้งแต่มาอยู่นี่ยังไม่เคยฉีด
ไม่ได้ฉีดยา
แต่ กัดพระไปหลายรูปแล้ว
กัดพระหลายรูปแล้ว
<laughs> คือเขาจะกัดเฉพาะเวลามีของกินอย่างเงี้ยแล้วเราไปนั่นเขา
เอา เอาซองอินทผลัมให้อาจารย์
ฮะ
ซองอินทผลัมให้อาจารย์ให้อาจารย์ยื่นให้ไปเลย
เอาอินทผลัม
อ๋อ แล้วขนมมันเยอะแล้วตรงนั้นคงไม่มาหรอก
ได้ เขาชอบผมหยิบไปให้2 เม็ดเมื่อกี้เนี่ย
เหรอ กินเปล่า อ่ะ กินไหม
ของเยอะแล้ว
ของมันเยอะไงนั่นเด็
ไม่ถูก
ของมันเยอะต้องเก็บไว้ก่อน มันเยอะเกินไปเก็บถ้ามันเยอะเกินไปเขาจะกินทิ้งกินขว้าง โอ้วันนี้โยมมาให้เยอะเลย จะ แซ่บเลย เคี้ยวดังกรอบเลยนะ
น่ารัก
<laughs> คือถ้าเห็นเขาน่ะเราจะต้องยังไม่ให้ขนมเขาเขาจะมาขอเราจะมาเกาะเราเงี้ยเราจับได้
เขาจะมาเดินเขาจะมาดึง
จับ
เขาจะมาดึงใช่
เขาจะดึงไปจาก
ใช่
อ๋อ
แต่ถ้าวางอย่างนี้แล้วเนี่ย แม้แต่เข้าไปใกล้เขาก็จะแยกเขี้ยวใส่ พร้อมที่จะกัดเรา
อืม
<laughs> เขาจะหวงของ
พร้อมสู้เลย
นั่นเลย
เอ๊ะนี่มันพันธุ์กังกังหรือกระแหม
ไม่แน่ใจจ้ะ
ขนเขาสวยอะปุกปุย
นั่นเองน้ำก็ไม่เคยอาบ แต่ว่าตัวเขาจะสะอาด
อืม ปกติมันจะเหมือนหมา
โยม เขายังบอกว่าเขาไปเห็นลิงอยู่ที่ลพบุรีเขาบอกมันเหมือนฟ้ากระดินเลยมาเจอกระจ๋อ
ค่ะ <laughs> ลพบุรีนี่เหมือนมีที่เลื้อนด้วยนะ
ใช่
ขน
แล้วมันจะผอมเนาะเขาจะไม่อ้วนอย่างนี้
เนี่ย ใช่
แล้วปีนขึ้นหัวเลยอ่ะลิงที่นั่นอ่ะโอ้
ตัวคนเดียวตลอดไอ้จ๋อเนี่ยไม่เห็น มีลูกมีเมียนะ
ไม่มี หมาจะวิ่งไปเล่นด้วยแมววิ่งเล่นกัดหมดอ่ะ เขาเคยเหมือนน่าจะเคยอยู่ตัวเดียวมาเนาะ
อืม แล้วเขาเรียกโลกส่วนตัวสูง
ใช่ กินแล้วก็ยิ้มแล้วก็นอน
นั่นน่ะแมวมาน่ะแมวแมว อุ้ยเสียดายไม่ได้เอากรงไก่มาให้หมาเลย
<laughs> แต่ นะ <laughs> ไม่นั่งกินอะไรอะไร
กินอร่อย